และอันนี้เลยนะคะเป็นตัว Toyota Hilux Travo นะคะ เป็นรถหัวเดี่ยวคือ Toyota Revo เนี่ยมันเป็นหัวเดี่ยวที่มีทุกบ้านอยู่แล้วในจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็พอเขาออกรุ่นใหม่มาแล้วคนจันทร์เขาจะรออะไรอยู่เขาก็ตามไปออก Travo กันมานะคะ มาพร้อมกันสองคันพอดีก็เลยจะเอามาให้ดูว่าอันนี้นะคะใส่ขอบ สิบเจ็ด กับอันนี้ใส่ขอบ สิบหก นะคะ จะมีความต่างกันยังไงกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยฉันออกทาโวมาเหมือนกันแล้วจะแต่งออกมายังไงได้บ้างนะคะ ด้วยตัวหัวเดี่ยวนะคะ เราต้องแต่งให้มันออกมาดุดันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องคู่กับยางที่ดุดันอย่างเช่น บี เอฟ เค โอ สาม ตัวนี้เลยนะคะ ตัวใหม่ที่แบบมาแรงมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆ มั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ คันนี้นะคะใส่เป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ใส่คู่กับแม็กที่ออฟศูนย์ก็เสมอซุ้มเลย ถ้าเป็นรีโวเนี่ยออฟศูนย์อาจจะล้นหน่อยแต่อันนี้ก็คือพอดีมากๆนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นขอบ สิบเจ็ด เป็นตัวเมแฮมนะคะ ใส่คู่กับยาง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะอันนี้ก็เป็นตัว บี เอฟ เค โอ สาม เหมือนกันนะคะ เสมอซุ้มเหมือนกันถือว่าสวยมากๆ ยกหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการปรับทรงให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แต่งออกมาให้ดูดุดันแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามสไตล์ของทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกมากมายที่ได้จองไว้หลายชุดมากๆ เดี๋ยวจะเอามาอวดกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องทางโซเชียลมีเดียของ Thaiyangyont ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย